สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องคุนปุญมาทำอะไรครับ น้ำกะทิทุเรียน ลอดช่องน้ำกะทิทุเรียน อุปกรณ์น้องมีอะไรบ้างครับ เชฟ
มีเกลือนิดหน่อยถึงเล็กเอ้ยผิดด้าน
มีเกลือไหนหยิบเกลือมาดูซิ
นี่ไง
เกลือแล้วอะไรอีก
น้ำมะพร้าว
<laughs> น้ำกะทิไหนขอดูน้ำกะทิหน่อย
นี่ครับ
น้ำกะทิ อันนี้ใช้ของชาวเกาะ ใช้2กล่อง แล้วก็อะไรอีก
นี่ น้ำตาล
น้ำตาลทราย
ทุเรี
แล้วก็
ยน
สำคัญที่สุดก็คือทุเรียน
ทุเรียน ทุเรียน
มันเป็นทุเรียนที่เราแกะไว้แล้ว
น้ำกะทิ
มาสุกไปเราก็เลยเอามาทำน้ำทุเรียน อันดับแรกเราก็เทน้ำกะทิลงไป กี่กล่อง 2กล่องใช่ไหมครับ 2กล่องลงไปในหม้อ
บิด
อะไรนะ
เลย ตะกี้โรงเรียนที่ผมบอกไปอะโรงเรียนผมอะปิด
อ๋อ โรงเรียนปิดยาวใช่ไหม แล้วก็ว่างมาก ไม่รู้จะทำอะไร
ใช่
ทำน้ำ
ผมมีออนไลน์ไว้เรียน
อ๋อ เรียนออนไลน์ โอเค กันตอนแรกก็คือ
ผมก็เรียนเสร็จแล้วแหละ
เอาเรียนเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
นะ
โอเค โอเค พูดจ้ะ ขั้นตอนที่2ทำอะไรครับเชฟ
น้ำตาลทราย
ใส่น้ำตาลทราย เอาใส่ให้เพื่อนๆดูน้ำตาลทราย
เทเลยใช่ไหม
เทไปเลย
ลงไปโลด
เอากวนหน่อย เบาๆนะครับ กวนให้เข้ากันนะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ต่อไปคืออะไรครับเชฟครับ
เกลือ
เกลือ ใส่เกลือเลยครับ ใส่เกลือ
เทเลย
ใส่เกลือ คนให้เข้ากันนะครับ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ
เฮ้ยตัดมา นี่นะครับ
คุนปุญแอบเอาโทรศัพท์ไปถ่ายเล่นนะ <laughs> ขั้นตอนนี้คุณแม่ก็ทำเองนะ แต่พอเด็กๆทำมันอันตรายนะคะ ใส่ทุเรียนลงไป ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเค ตอนนี้ลอดช่องน้ำทุเรียนคุนปุญก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟให้เพื่อนๆดูสิ จัดเสิร์ฟใส่ถ้วยให้เพื่อนๆดูว่า
มด
อ่า
มันน่ากิน ขนาดไหน
ตักใส่ไหนไหม
ใส่ในถ้วยนี้เลยครับใช่ครับให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยนะ
ใส่นี่เลยเหรอ
เราจะไม่เอาน้ำมันนะลอดช่องเราจะเอาแต่
อุ้ย เยอะไป เอาออกนี้ โอเค พอแล้วมั้ง ตักน้ำทุเรียนเอาเลย
น้ำทุเรียนทำไว้ ตั้งแต่ตอนไหนนะแม่
ใช่ครับ
ตอนเย็นครับ มันเย็นเรียบร้อยแล้ว กินได้แล้ว
ไหนตักเนื้อทุเรียนหน่อยคนหน่อย อ่า
ตักน้ำทุเรียนมาให้เพื่อนๆดูนะครับ
ใช่ เพื่อนๆดูนะครับ
เดี๋ยว แม่ตักน้ำไป
โอเค
โหเซียนมาก มีความชำนาญมาก
เราจะเอาแต่น้ำมานะครับ
ไม่มีเนื้อด้วยพอแล้ว
โอเค
เดี๋ยวใส่เนื้อก่อน
อ้าวเดี๋ยว นี่กวนกวนอย่างนี้เนื้อนะครับเดี๋ยวช่วยนะครับนี่อันนี้คือเนื้อนะครับเดี๋ยวจะใส่ใส่ลงไป โอเคครับพอแล้วนะครับอะไร
เราจะใส่
ทุเร
ทุเรียนี จากในนี้เข้าไปในนี้นะครับ
ยน อ่า
มาเดี๋ยวให้ผมคีบเองครับ
ได้ครับ
อุ้ยอันใหญ่มาก
ทุเรียนอันนี้ชิ้นหนึ่งโอ้โห
ใส่ไม่ลง
ใส่ลงใส่อ๋อใหญ่จนใส่ไม่ลงเลยใช่ไหม
อ้าว อ้าวง้างเล
อันนี้เราเน้น
ย
ทุเรียนใช่ไหมครับ
อื
โอ้น่ากินสุดๆ
เพิ่ม
มน่า
เพราะ
น้ำไหม
กินพอแล้วพอแล้วน้ำพอแล้ว
สุดๆน่ากินสุดๆอ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลอดช่องน้ำกะทิทุเรียนใช่ไหมครับ รสชาติมันเป็นยังไงลูก หวานมันหอมอร่อย ใช้ทุเรียนอะไรหมอนทองใช่ไหมครับ
ใช่
ใช้ทุเรียนหมอนทองลงไปในน้ำกะทิ
นี่หมอนทอง
กวนกับน้ำตาลแล้วก็เกลือใช่ไหมครับ
ใครชอบกินครับคุณตาใช่ไหม
นี่ทำให้ใครกินเอ่ย
คุณตา
คุณตาชอบกิน
ตานะ
โอเค คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนไปลองทำได้นะ
อ่า
ทำตามที่คุนปุญทำ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปชิมกันแล้วใช่ไหมครับ
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุเรียน
แล้ว ผม พอเสร็จเรื่องแบบนี้เสร็จจะไปกินหอยเสียบต่อนะครับ
เอาหอยเสียบคลิปที่แล้ว
<laughs> เพื่อนๆอย่าลืมกินหอยเสียบนะครับ
<laughs> โอเค ใครหาหอยเสียบมาก็ไปกินหอยเสียบได้ใช่ไหมทำตามวิธีที่บอก
ใช่ แบบคลิปเมื่อวานนะครับ
อ๋อ คลิปเมื่อวาน
คลิปเมื่อวานขอจิกันที่จะรักแก
โอเค วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน ฝากกดติดตามน้องคุนปุญด้วย
อันไหนใส่แว่นโชว์เพื่อนๆหน่อย ใส่แว่น
คลิป
ไม่
แล้วก็บ๊ายบาย
ภาพ อันนี้ภาพนิ่งถ้าใส่ไว้นั้นภาพนิ่งหน่อย
อ๋อมีภาพนิ่งด้วย
อ่าโอเค
ภาพนิ่ง
บาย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 ก่อน
บาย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 
บายบาย เจอกันคลิปหน้า บายบาย
มาถ่าย
อ่า